สวยอ่ะ
มากอ่ะ
เออ
ไงลิง
แจ่มเลย
นุ่น สวยไหม
สวยเลย
เป็นไงบ้าง ตอนนี้เรามาเจอกันนะครับจุดนัดหมายของ
ครับผม
ค่ะ
เราคือวัดพระ
ครับ
พระธาตุหนองบัวค่ะ
ธาตุหนองบัวนะฮะเป็นตรงนี้เป็นตัว
ครับผม เจดีย์ศรีมหาโพธิ์
ครับ
ครับ
เหมือนที่อินเดีย
ก็ใช่ไง
จำลองเลยใช่ไหม
เขาเฉลิมฉลองงี้คุณผู้ชมเฉลิมฉลองตอน25ศตวรรษก็คือปี
สร้างเมื่อปี 2500 ถ้วนๆ
ก็คือฉลองพุทธศตวรรษนั่นเอง
นะครับ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าไว้อยู่ใน
ใช่
ใช่
นี้นะครับ
เนอะ
ครับผม
เราก็มาสักการะคุณไปเจอใครมา ฝั่งผมนี่นะทั้งอร่อยทั้งสนุกทั้งเฮฮาทั้งชีวิตรันทดตื่นเต้นครบเหมือนหนังไทยเลย
เฮ้ย ฝั่งผมเหรอดูไม่ได้เลยแต่ละคน <laughs> แต่ละคนคล้ายๆเมากาวกันมา
ไม่ใช
<laughs>
่
ว่าไปเอาน้องมา
ไม่ใช่ฝั่งเรานี่
เรียกมาสินะฟัง
ก๋วยจั๊บเราอร่อยมาก
ของผมก๋วยจั๊บอร่อยมาก นี่
ผมไม่ได้กินอย่างเดียวนะ
ผมเอามาฝากพี่ด้วย
ผมก็เอามาฝากคุณ
อ่าไม่ใช่
ไม่ ผมซื้อมาเลยเค็มบักนัดรู้จักไหมเค็มบักนัด
ผมเอามาฝากฮะ
เดี๋ยวเอาไปกินแล้วจะเข้าใจ
โอเค
โอเคไหม
เดี๋ยว
ได้
ปามาดิที่ไหนไปเจอใครมา
ผมขอเรียกคนแรกก่อน
ฟังเล่าฟังเล่า
ฝั่งเรา เอ้ยโอ้ พักพวกโอ้ยเห็นไหม
เขาให้ร้องเป็นแบบหมอลำ
มาไหม
เอาละ โอ้ยโอ้ยทำไมมา รายการเราจะซื้อเวลาบ่ไหวแล้ว
แก๊งเราแก๊งเร
โอ้โห
สวัสดีค
า
นี่
รับสวัสดีครับอ๋อฝั่งคุณไปเ
นี่ นี่เป็น
พี่ไผ
จอชายหนุ่มสองคนฝั่งคุณเจอไปก็เท่านั้นพี่นางเอ้ยผ้าสาวลามาได้หล่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
มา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 
เอาตัวน้อยเข้ามาแม่ลา
โอ้ย
มาน้อยมาน้อยมีตัวใหญ่อยู่
ศิลปินตัวน้อย
นี่
มาหรือยังล่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เอาละ
มีแค่นี้
อันเนี้ยเหรอที่ว่า
นี่
เข้ามา
สนุกสนานมาก
นี่แหละโอเค
ยังไม่ครบ
ยังไม่ครบเหรอ
ยังขาดพี่ยังขาดคนนึง
พี่ใบ ศิลปินอีสานเราหมดยังทำมีอีกไหม
ที่ในบริษัทยังมีอีกเยอะแต่ว่าที่
ครับ
อันนี้มาแค่บางส่วน
อุบลเนี่ย ยังขาดคนนึงอ่ะ
ใครครับ
อีกหนึ่งท่านเท่านั้น
อาจารย์สถีธรรมึน
ฮะอาจารย์สถิ
ใครวะเฮ้ย
อาจารย์ธรรมึนอาจารย์เสถียรธรรมือครับพี่
ในวงการเรามีอาจารย์สถีทำมึนด้วย
ครับผม
มีด้วยเหรอ
อาจารย์เสถียรธรรมือพี่
อาจารย์อะไรนะสถิธรรมึน
ครับผม
เสถียรทำ
เสถียรทำ
อาจารย์เสถียรธรรมือ
มือ
อ้าว
ครับผม
อาจารย์มาเร็ว
เชิญอาจารย์ อาจารย์
อย่าตะโกนดังอยู่ในวัด
ครับมาแล้วครับ
อ๋ออาจา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์เสถียร
รย์
สวัสดีครับ
โอ้ไม่เจอนานเลย
นี
ค่รับผม
นี่ครับเสถียรทำมือครับ
อาจารย์เคยใช้อย่างอื่นทำไหม
ครับ
เคยครับ
ใช้อะไรทำครับ
เขาจะใช้อย่างอื่นทำกับคุณนี่แหละครับใช้พวกไม้หน้าสามเนี่ยครับ
อ๋อเหรอครับ
อ๋อคนเดียวนะคะทางนี้ไม่เกี่ยวนะคะ
ครับผม นึกว่าเท้าแหม
อาจารย์ยังทำเพลงยังอะไรยังไงตอนนี้
ครับตอนนี้
ผมยังไม่ได้เจออาจารย์นานมากสัมภาษณ์ไปโอ้โหกี่ปี
50 กว่าปีได้แล้วนะ
7 ปีใช่ไหม7 ปีก่อน
ขอ 7 ปี 7 ปี
นานไปนะนานไป
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับอาจารย์ครับมีผลงานอะไรยังไงไหมครับ
อาจารย์เอาน้ำขิงร้อนๆมาเดี๋ยวสั่งน้ำขิงร้อนๆให้อาจารย์วันนี้มาอุบลก็ยิ่งใหญ่อลังการ
โอ้โหพี่
ช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ลิงอยากมาเลยคือ
ครับ
เราแบบถ้าไม่ใช่คนอุบลใช่ไหมเราก็เห็นแต่งานแห่เห็นแต่ผลงานว่าง
านแห่เทียน
ใหญ่กว่าทุกจังหวัดเลยนะแห่เทียนของอุบล
ก็ถืองานประจำปี
ขึ้นชื่อค่ะ
เป็นวาระแห่งชาตินะ
ขึ้นชื่อของจังหวัดอุบลแล้วก็ขึ้นชื่อของ
คือต่างชาติเขาก็รอมาชมงานเทศกาลนี้ของ
อยู่ในปฏิทินท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยถ้าสมมุติว่าใครที่อยากจะรู้ว่าแต่ละประเทศแต่ละจังหวัดของเราเป็นยังไงคลิกไปดูเนี่ยเห็นปฏิทินท่องเที่ยวอุบล
แต่วันนี้เรามาแล้วมาเจอนักร้องแล้วเราไม่พอเราจะพาท่านผู้ชมไปชมเบื้องหลังก่อนจะถึงวันประกวดวันที่เขาแห่กันเดี๋ยวเราจะแบ่งกลุ่มศิลปินแบ่งครึ่งนี้
ครับ
นี่
ผมไม่เอาอบตผมเอาอาจารย์มาอยู่ผม
อาจารย์ต้องรู้
อาจารย์ต้องรู้เยอะ
เอาตัวนี้ได้ไหม
ไม่ได้พี่เดวิดจะอยู่ฝั่งนี้
นี่อยู่ฝั่งคุณเหรอ
อันนั้นแก๊งหนูพุกไปอยู่ด้านโน้นแก๊งหนูพุก
ไม่ต้องกลัวพี่นางผมไปศึกษามาแล้ววัดที่ผมทำเนี่ย ปีนี้เขาบอกว่าทำใหญ่ปีนี้หรือปีไหนไม่รู้ขนาดเอาออกจากวัดไม่ได้ต้องทุบกำแพงอ่ะ
โอ้โห
วัดผมทุบกำแพงทุกวัน
ทำไมครับ
เจาะช่องเล็กๆทุบแล้วเอาไปใส่เพราะปิด
บ้า
ชาตา
บรรจุอัดอันนั้นบรรจุอัด
ลองชมดูครับท่านผู้ชมว่าระหว่างสองวัดใครจะเจ๋งกว่ากันไปดูความงดงาม แข่งกันทำความดี
ของ
เราไปพี่เถียนพี่เถียน สวยเนอะเขาจำลองจาก พุทธคยาที่อินเดียก็สร้างแบบนี้สูง 56 เมตรข้างในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุสวยงามเราไปดูเทียนกันต่อดีกว่า สาธุ เอาละครับตอนนี้เราอยู่ในบริเวณงานเกิดอะไรขึ้นฮะคนเยอะมากนะครับ
นี่เป็นพิธี
ไม่มีคอนเสิร์ตแต่สงสัยพี่วันนี้มาทำอะไรไม่รู้แต่ว่าวันนี้ยังบอกมีงาน
เปิดที่ทำเนี่ยค่ะ
เขากำลังเปิดเขาเรียกงานพิธีเปิดชุมชนคนทำเทียน
ถูกต้องครับ
ทั้งหมดมี 11 ชุมชนนะครับที่มาประกวดเทียนกันนะครับเดี๋ยวเรานัดกับคณะกรรมการไว้หนึ่งท่าน พ่อเสาพ่อเสา พ่อเสา พ่อเสา
อยู่นี่พี่อยู่นี่
อ๋อพ่ออยู่นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อย่างแรกเลยนะคะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะคือที่ชนะเลิศปีที่แล้ว
ใช่ครับ
เป็นขนาดกลางใช่ไหมคะ
ขนาดกลางครับ
เขามีการประกวดกันกี่ขนาดคะ
มี 3-4 ขนาดนะครับมีเทียนโบราณแล้วก็เทียนเล็กแล้วก็เทียนกลางแล้วก็เทียนใหญ่นะครับ
พี่ผมอยากรู้อยู่อย่างนึง
อะไรอ่ะ
จริงแล้วที่ทำเทียนอย่างเงี้ยเป็นรูปอย่างเงี้ยมีเรื่องเล่าอยู่ป่ะพ่อ
นี่ครับ
อันนี้เรื่องเล่า
อันนี้เรื่องอย่างไรคะ
อันนี้จะเป็นพุทธประวัติเรื่องไอ้ ชาดกอะไรอย่างเงี้ยครับ
พุทธประวัติ
แล้วนี่แหละครับอันนี้ล่ะ
ถ้าผมเดานะครุฑแล้วก็อุ้มนางกากี ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มันอยู่ในชาดกเหรอ
ครับ
อ๋อ
ครับ
พ่อสาวคะใช้เวลาทำนานไหมคะ
ก็นี่ทำอยู่เดือนกว่าๆแล้วครับ
อ๋ออันนี้กำลังล่างอยู่นะพ่อนะ อันนี้วัยรุ่นนะวัยรุ่นนะ
วัยรุ่นของเรานะคะ
ตีเส้นก่อน
โทษสวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้ทำอะไรทำอะไร
กำลังลากเส้น
ไม่น่าถามนะว่ากำลังทำอะไร ไม่น่าถามนะครับกำลังทำอะไรออกกำลังลากเส้น
อ่ะเขาก็พูดถูก
เดี๋ยวหันหน่อยหันหน่อยทำมากี่ปีแล้วทำมากี่ปีแล้ว
ได้3 ปีแล้วครับ
อันนี้ถือว่าทำไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อันนี้ประมาณ 60% ครับ
60%
60%
อีกกี่วันคิดว่าเสร็จ
ถึงวันแห่ครับเสร็จ
อ๋อเหรอ
วันแห่ครับ
วันแห่ทำไปจนวินาทีสุดท้าย
แต่ว่าเรื่องราวของคันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปถามช่างใหญ่
ช่างใหญ่ช่างใหญ่
อยู่ด้านหลัง
ชอบนะชอบทำนะอันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นอะไรพญานาคหรือมังกร
มังกรว่ามังกร
คุณว่าอะไรพี่เดวิดว่าเป็นตัวอะไร
ผมว่าลูกครึ่งพี่มังกร
มังกรนาค
หางเป็นพญานาค
หางพญานาค
เราถาม
ใช่ครึ่งตัวเป็นมังกรมังกรแต่ว่า
แต่ตรงนี้มันเหมือนมังกรอ่ะ
แต่หัวเป็นพญานาค
เราถามพ่อเสาดีกว่าค่ะ
พ่อเสาอันนี้คืออะไรมังกรหรือพญานาค
คือเป็นพญานาคแต่ว่าเป็นมีอิทธิฤทธิ์แล้วก็แปลงเป็นอะไรก็ได้โบราณนะ
อ๋อโอเคโอเคเรามาถามช่างใหญ่อยู่ดูบ้างนะครับผมช่างใหญ่ยังไงครับเรื่องนี้ครับ
คือผมพี่ครับ
ก็แค่ถือเกรียงอ่ะถือเกรียง
มันหล่นไงพี่
อ๋อเหรอโอ้ไปคืนเขาสิ
นี่ช่างใหญ่กลับไปแล้วค่ะ
พ่อนี่คือทำ
ต้นแต่เล็ก
เลยหรือว่าเราวาดลายก่อนครับ
วาดลายเหรอ
ไอ้นี่ไล่เดี๋ยวนี้ช่างพวกเรานี่ทำชำนาญการมาแล้ว ไม่ต้องวาดเขาจะเขียนแล้วเขาก็แกะ
โอ้เราทำได้เร็วเนอะ
แกะตามความคิดเหรออันนี้แกะเลย
วาดรูปแล้วก็แกะ
ล่างด้วยเกรียงเหมือนที่น้องทำเมื่อกี้ไง
พ่อสาวคะเทียนในครั้งนี้ใช้ประมาณเท่าไหร่เอ่ย
เกือบ10 ตันนู่นแหละครับ
เอาจริงครับแล้วเบิร์ดทั้งค่าแก่ค่ายังจักบาท
ตกอยู่คุณละครับเกือบล้านนะครับ
ก็คือเอาง่ายๆรถเทียนหนึ่งคันใช้เงินประมาณล้านหนึ่งแห่ให้คุณผู้ชมดู แล้วก็แห่ทางด้านจิตใจเพื่อบูชา
ใช่
นะแล้วก็เอาเทียนเนี่ยไปถวายเป็นพุทธบูชาด้วย จุดเทียนในระหว่างพรรษาด้วย แต่ไอเทียนที่เราทำโชว์เนี่ยไม่ได้จุด
ไม่ได้จุดครับ
เราก็จะไว้โชว์
เอากลับมาไว้โชว์อย่างนี้
ครับพอเสร็จงานแล้วมาโชว์
เห็นได้ยินว่าฝรั่งเนี่ยเขาก็มาดูเยอะใช่ไหมคะ
เยอะครับ
แล้วในระหว่างที่ทำอยู่แบบนี้ก็ให้คนนักท่องเที่ยวได้เข้ามาดูด้วยหรือเปล่าคะ
เขาก็มาถ่ายรูป
ให้เขามาแกะมีไหมมีแบบว่าให้เขามาลองแกะอะไรเงี้ยพ่อ
เขาก็ลองดู
พ่อไม่กลัวพังเลยเหรอ
เราจะทำสำรองไว้ให้เขาแกะเล่น
อ๋อเขามีมาลองแกะดูได้นะครับ สมมติว่าคุณผู้ชมอยากจะมาแกะเข้ามามาลองแกะ
นะคะ
อันได้แซมแล้วอันนี้ได้หลายปีเอาเก็บไว้ใส่
ว่าได้ปีนี้ปีหน้าเขาก็ต้องเฮ็ด
เขาทำไรอยู่หรือว่าเก็บไว้เป็น
เก็บไว้โซ่ไว้แห่อีกเที่ยวหนึ่งปีหนึ่ง
ถ้าได้ปีนี้ปีหน้าไม่ต้องทำเราจะเอาไปแห่โชว์ด้วย
บางทีช่างเราไม่พร้อมนี้ได้ช่างฝีมือยังมีคนเขาดึงไปก่อนเราก็ไม่ได้เขาเอาไปช่างก่อนเราก็ได้ช่างพอรวมๆพอไปแห่ได้อย่างนี้ก็มี
ปัญหาคืออยู่ที่ช่างนะครับคุณผู้ชมตอนนี้คือถ้าใครอย่างนั้นซื้อตัวช่างกัน
นี่ครับนี่ไม่ต้องห่วงครับ
ซื้อไม่ทัน
นี่อาจารย์
นี่ครับ
อาจารย์
สนใจผม
อาจารย์เสถียรทำมือครับพ่อครับไม่ต้องห่วงครับทำได้หมดครับ
ลองไหมคะลองไหมคะ
นี่ตรงนี้
อาจารย์
ครับ
อาจารย์จะจริงๆเหรอ
เอาจริงๆครับ
อาจารย์
สวยแล้วครับ
ยัง
โอเคครับค่าทำ20,000ครับ
นี่เราก็จะใส่หัวก็จะเป็นก้นหน่อยนะครับ
เสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วครับ
สาธุ
อาจารย์ครับไปทำเพลงดีกว่าครับผมว่านะฮะ
พ่อสาวคิดว่ายังไงปีนี้ชนะแน่นอนไหมคะ
กำลังใจแบบชนะไหมฮะ ชนะ
พ่อบอกเลย50แต่ทางนั้นบอกชนะ
พ่อบอก
คิดว่าครับ
คิดว่าจะ
อันขูดเทียนครับ อันนี้เขาใส่กับเทียนครับ
นี่เนี่ยสีว่าแม่หนาววันนี้
ขอให้ขูดเทียนครับ
นี่ไม่ใช่ทางเข้านะฮะแต่ว่าเราจะพามาให้ดูว่าทำไมวัดนี้จัดงานครั้งนี้ยิ่งใหญ่แน่ๆเพราะว่านี่เทคนิคการดูโทรทัศน์ต้องเดินหันหลังอย่างนี้ไม่เขาจะได้ไม่เห็นหน้าเราด้วยเข้าใจไหม
ดูด้านหลังให้
ทุบกำแพงรอไว้แล้วว่า
ดูความยิ่งใหญ่
รถแห่ของวัดทุ่งศรีเมืองเนี่ยจะออกทางนี้ ซุ้มประตูอยู่ทางนู้นมันแคบกว่านี้ นี่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว มันใหญ่ขึ้นทุกปีใช่ไหม
ใหญ่ขึ้นทุกปีค่ะพี่ค่ะ
ก่อนอื่นให้ความรู้กับเด็กน้อยเด็กน้อยมานี่หลักการก็มีง่ายๆว่าเข้าพรรษาทำไมพระพุทธเจ้าถึงกำหนดให้พระต้องเข้าพรรษา
ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตกลัวไปเหยียบ
เขากำลังเริ่มเป็นฤดูฝนเขาจะปลูกข้าวปลูกอะไรไปเหยียบข้าวเขาพังเขาก็เลยให้จำวัดอยู่ที่วัดกลางคืนไม่ออกไปอ่านหนังสือเยอะๆอ่านหนังสือเยอะๆทำไงต้องมีเทียนถึงจะอ่านหนังสือได้ คนรู้ว่า3 เดือนนี้พระจะมาตั้งแคมป์อ่านหนังสือในวัดเอาเทียนมาถวายให้ได้จำนวนคืนวันที่ต้องอ่านทุกคืน เขาก็เอาไม้ไผ่มาเอาเทียนมาเสียบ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 เท่าจำนวนวันที่พระต้องใช้ แห่กันมาให้พระ แห่ไปแห่มาเฮ้ยมันทำให้สวยกว่าเดิม สวยไปสวยมาคราวนี้ยิ่งใหญ่เลย31 กรกฎาคมนี้นะครับแรม1ค่ำเดือน8วันเข้าพรรษาโอเคเราไปดูเทียนพรรษากันนะ
ต้องเดินถอยหลังไหม
ถ้าเป็นดาราต้องเดินถอยหลัง ทำไม่ได้อ่ะ
ท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะ
พูดด้วย
การตองจะพาไปดูพี่น้องบ้านเฮานะคะไปเบิ้งประเภทนี้
เดินด้วย
ต้องเดินด้วยเหรอ
พูดภาษาอีสานไป
ตอนนี้นะคะกำลังจะพาพี่น้องไปเบิ้งหนูอยากหนูลมเอาแล้ว
ท่านผู้ชมครับนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับพี่นางบอกว่าเคยเป็นเทพีเหรอ
ค่ะเคยเป็น
เขาเรียกอะไรนะ
ธิดาเทียน
ธิดาเทียน
ค่ะ
มีหน้าที่
ไม่ใช่หน้าตาดีนะคะคือ
ทำไมยังไง
เป็นหลานมกทายกก็เลยจำเป็นต้องนั่งแต่นั่งเนี่ยจะร้อนมากพี่จำความได้
จำความ
ได้ค่ะร้อนมากแดดแล้วก็ยิ้มเวลายิ้มต้องยิ้มถ่ายรูปคนก็จะกางร่มใช่ไหมก็จะยิ้มอะไรเงี้ยหุบปากก็ไม่ลงเลยร้อนก็ร้อนค่ะพี่ดูแบบสุดยอดเลยหนูขอเป็นแค่ปีเดียวได้ไหมปู่เขาบอกไม่ได้ต้องเป็น3 ปีใช่ค่ะ
ได้3 ปีเลยเหรอเรา
ได้3 ปีซ้อนค่ะพี่
เขาได้เป็นโอ้โหทั้งดรัมเมเยอร์ได้เยอะแยะเนี่ยนะเขาหน้าตาดีตั้งแต่เด็ก
เป็นดรัมเมเยอร์ด้วย
ใช่เยอะแยะก็เป็นตัวแทนของโรงเรียนหมดเลย
กราบนมัสการหลวงพี่ครับ นมัสการครับแอบมาดูความลับของทางหมู่ทางวัดทุ่งศรีเมือง ว่าได้เตรียมอะไรไปบ้างนะอันนี้ทำมากี่เดือนแล้วครับ
ตอนนี้ทำมาเดือนหนึ่งครับ
เดี๋ยวเอาที่เราเห็นก่อนนะเราเห็นเหมือน ช้างสามเศียรนี่เขาเรียกเอราวัณเหรอ
เป็นพระพิฆเนศ
พระพิฆเนศสามเศียร มีเทพีอุ้มเด็กน้อย มีครุฑอันเรื่องมันคืออะไรฮะนี่แนวความคิดของเรา
ในต้นเทียนของวัดทุ่งครับ โดยรวมนี่จะเป็นเรื่องพระเวสสันดรชาดกครับ ตัวหน้าจะเป็นพระพิฆเนศสามเศียร
ครับ
ถัดมาก็จะเป็นพระเวสสันดรก็คือ กันมหาราชครับ
คือในขบวนของเรามีหลายเรื่องซ้อนอยู่ในนี้
ใช่ครับด้านตรงกลางก็จะเป็นครุฑทรงถือตาสัญลักษณ์สมเด็จพระเทพครับแล้วด้านข้างก็จะเป็นแพะทิพย์
ครับ
แพะทิพย์ก็คือปีเกิดของสมเด็จพระเทพ
ครับ
แล้วปีนี้ก็ตรงกับปีแพะด้วยครับเราก็คือเอาแพะมาเป็นฐานรองรับต้นเทียนครับผม
เอาเทียนมาจากไหนเยอะขนาดนี้ครับ
เทียนก็
เขาบริจาคเลย
เป็นเทียนเก่าด้วยครับแล้วก็ทางวัดซื้อมาใหม่ครับ
อ๋อคือของปีที่แล้วก็เอามาหลอมได้
ใช่ครับ
โอ้โหใช้ช่างกี่คนครับ
ประมาณ20คนครับ
กะในแผนเนี่ยทำกี่วันกี่เดือน
ก็ประมาณ50วันครับ
เกือบ2เดือน นี่เกินครึ่งทางแล้ว นี่เชื่อม เอาเรามือจับเลยเหรอพี่ไม่เป็นไรเหรอ
พี่ไม่ร้อนเหรอ
มือด้านหมดแล้ว
ลองเลยลองเลย
เฮ้ยมันได้เหรอ
อุ้ยร้อนนะโอ้โห ร้อนอยู่แต่อุ่นๆแต่ตรงนั้นน่ะร้อน
แต่ตรงนั้นน่าจะร้อน
มือเขาทนทานได้แล้วเนาะ
ช่างฝีมือที่มาแกะนี่เป็นใครมาจากไหน
ตัวนี้เป็นหัวหน้าช่างก็คือเป็น พ่อ
ของคุณ
ครับ
แล้วคนอื่นอ่ะ
ผมก็ตอนนี้ก็ศึกษาอยู่มหาลัยศิลปากรครับคณะจิตรกรรมปี 4ครับ
เขาเรียกอะไรนะเลือดศิลปินพ่อก็เป็นช่างลูกก็เรียนทางด้านนี้มา
ครับ
สืบต่อขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณหลวงพี่ด้วยนะครับกราบนมัสการครับ เมื่อกี้คุยกับหลวงพี่ผมเป็นมัคคุเทศก์อธิบายให้ไหม หอไตหนูเคยมาตั้งแต่เด็กใช่ไหม
ตั้งแต่เด็กค่ะพี่นานแล้ว
ที่น้องบอกเนี่ยถูกต้องแล้วที่การตองบอกว่าเขาต้องไว้กลางน้ำเพื่อป้องกันแมลงกันมดสมัยก่อนเขาบอกว่าของเดิมเนี่ยไม่มีบันไดนี้นะ เริ่มจากต้องเอาเรือล่องมาแล้วก็ขึ้นไม่ให้เชื่อมกับสองคือพอบูรณะใหม่ก็ทำให้มันสะพานไม่ติดกัน ห่างสักศอกหนึ่งให้ก้าวข้ามแต่มดมันข้ามไม่ได้
อ๋อ
สลัดเนาะ
อายุเท่าไหร่รู้ไหมให้ทาย
100 ปี
ใช่เกินครับ180 กว่าปี รัชสมัยรัชกาลที่3ศิลปะ3ชาติเลยนะครับหลังคาซ้อนกันหลายชั้นนี่เป็นอิทธิพลศิลปะพม่าหลวงพี่บอกไว้
ดูเหมือนของพม่าเนาะ
หลังคาอันใหญ่2อันข้างตรงกลางนี่แบบลาว แล้วก็ฝาปะกลนี่ภาคอีสานไม่ใช่นี่ศิลปะไทยกลางเลย
ค่ะ มีนกด้วย
เข้าใจว่าสมัยรัชกาลที่3ท่านให้ ช่างชาวลาวมาเป็นผู้สร้างหอไตรนี้
ถึงเป็นหอ
อยู่มาจนถึงปัจจุบันครับ180 กว่าปี อันนี้อะไรนะถังโปงคืออะไรพี่นาง
อ๋อมันมีเพลงบอก เพลง พระถังโปงแรงแดดอ่อนแสงรำไร เสียงมากกะลงข้อควาย ไล่หลังมาทางตีนบ้าน
ถังคือ
นี่ไงพระถังโปงแรง
การตีอย่างนี้เรียกว่าถังโปงคือระฆังไม้
ใช่
ตั้งแต่เธอเข้าวงการ
มันไม่ต้องกลับมาอีก
<laughs>